เปิดใจ ยู่ยี่อลิสา เผยความรู้สึกตื่นกลัวคนพร้อมเริ่มต้นใหม่กลับเข้าวงการบันเทิง ปล่อยวางและไม่โทษอดีตของตัวเอง นางแบบชื่อดัง ยู่ยี่อลิสาอินทุสมิทออกงานพร้อมเปิดใจหลังได้รับอิสรภาพออกมาจากเรือนจำมากว่า สาม ปีตกเป็นข่าวพัวพันยาเสพติดจนต้องโทษจำคุกนาน เจ็ด ปี ล่าสุดเธอออกมาให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ละครเวทีพิศวาสเป็นครั้งแรกด้วยรอยยิ้มสดใส บอกตอนนี้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงพอแล้ว พร้อมกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้ง ยู่ยี่เผยว่า ตอนนี้เป็นช่วงที่อิ่มเอมมาก เพราะว่าร่างกายและจิตใจเต็มที่ที่ผ่านมา สาม ปี ก็ดูแลรักษาร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะเดินก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และก็ดูแลครอบครัวที่เขาอยู่กับเรามาตลอด เขาจะได้เดินต่อไปกับเราได้ด้วย เพราะถ้าเราไม่หาย เรายังซึมเศร้าหรือว่าเรายังเสียใจกับเรื่องเดิมๆเขาก็จะไม่หายเหมือนกัน สามปีเอาจริงๆนะ ตอนที่พี่อยู่ข้างในเป็นโรคซึมเศร้าทานยาแบบเต็มแม็กเลย ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ช่วยได้ดีและตอนออกมาพี่ก็ต้องทานยาต่อเนื่อง ตอนที่พี่ออกมามีความรู้สึกว่าพี่มีความตื่นคน และก็กลัวคนมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นมาเอง ซึ่งมันก็คงเป็นปกติเพราะพี่ไม่ได้เจอคนจริงๆมานานมากนานมากประมาณเจ็ดปี พี่ก็ไม่ได้โทษตัวเองหรือตอกย้ำ ใช้วิธีเขียนบันทึกประจำวันทุกวันเพื่อดูว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้น คอยเช็คตัวเองตลอดให้เวลาตัวเอวในตอนนั้น และที่ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่ใช่ เพราะว่าหยิ่งนะคะ เพราะยังไม่พร้อมอยากดูแลตัวเองก่อน แต่ตอนนี้โอเคมากๆแล้วทั้งร่างกายและจิตใจออกกำลังกายดูแลลูกๆเล่นชาวาย Healing Crystal Bowl กับ Tibet Bowl เป็นการรักษาด้วยเสียง in love กับมันมาก เพราะว่าเป็นอะไรที่สนุกและช่วยคนได้ ส่วนเรื่องของวงการบันเทิงก็พร้อมกลับมารับแล้วอะไรที่เคยทำมา ก็คิดว่าทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะผ่านอะไรมาเยอะ และก็น่าจะพร้อมกว่าสมัยที่ตัวเองยังเด็ก ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นการทบทวนทั้งสิ้นเลยค่ะ เป็นการทบทวนครึ่งหนึ่ง ว่าเราผ่านอะไรมา การอยู่กับปัจจุบันส่วนหนึ่งเราทำอะไรอยู่ตอนนี้มันจะส่งผลต่อไปในอนาคต อะไรที่มันแล้วไปแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้มันได้ ก็ต้องปล่อยมันไป สิ่งที่เราไม่ควรทำมากที่สุดก็คือ ตอกย้ำตัวเองโทษตัวเองและก็กลับไปอยู่กับความคิดเดิมๆ เพราะมันจะทำให้เราก้าวไปไหนไม่ได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรที่มันน่าอับอาย มีแต่ปัญหาที่มาช่วยเราเดินต่อไปอย่างมั่นคง เอามาช่วยอย่าเอามันมาทำร้ายเรา ออกมาเพื่อนทั้งที่อยู่ในวงการและไม่อยู่ในวงการที่ยังเป็นเหมือนเดิม ถามว่าจะจัดการกับโซเชียลยังไงไม่จำเป็นต้องจัดการยังไงเลยนะคะ เพราะอดีตก็คืออดีต และพี่ก็ไม่เคยอายที่เคยมีอะไรเกิดกับพี่ ส่วนโลกโซเชียลจริงๆมันก็สอนเรื่องดีเราด้วยนะคะ อย่าเห็นว่ามันเป็นแค่เรื่องลบอย่างเดียว ตอนนี้อยากดูมากกว่าค่ะ อยากดูว่าสมัยนี้มันมีอะไรบ้าง เพราะจากงานที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นการรีวิว โฆษณา ตอนนี้หน้าที่เราคือดูแลตรงนี้ให้เต็มที่และดี หลายคนบอกว่าไม่เปลี่ยนไปเลยก็ขอบคุณมากค่ะ ก็โตขึ้นโดยเฉพาะจิตวิญญาณภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ส่วนร่างกายก็เต็มร้อย ได้ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเต็มที่ และก็กล้าที่จะออกมาพบเจอกับผู้คนด้วย ความสุขของเราคือครอบครัวค่ะ ครอบครัวที่รักสุดหัวใจ และการที่เราอาจจะได้กลับมาทำสิ่งที่เรารักอีกครั้ง อยากขอบคุณแฟนๆ มากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ยังคอยเป็นกำลังใจให้กันห่างๆทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็เดินหน้าต่อไป เราเดินต่อไปอย่างเดียว